สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าเวลาเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปกับปีเก่านะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ปีใหม่นะครับหรือว่าปีมะเมียนะครับหรือว่าปีม้านั่นเอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเป็นปีแห่งการก้าวกระโดดก็ขอให้ท่านผู้ชมมีกิจการหรือว่าการงานที่ทำอยู่เนี่ยนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองทางด้านสุขภาพก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับในส่วนของวันนี้นะครับต้องบอกว่าผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้ใครที่เป็นชอบวิวภูเขานะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี สำหรับวิวเขาหลวงนะครับซึ่งในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินถือว่าเป็นที่ดินขนาดเล็กนะครับเนื้อที่เนี่ยโดยประมาณสามไร่นะฮะแต่ละแปลงนะครับท่านผู้ชมจะมีหน้ากว้างโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรมองเห็นวิวเขาหลวงได้ทุกแปลงนะครับแล้วก็ในส่วนของสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานแล้วก็อยู่ในในส่วนของแหล่งชุมชนด้วยนะครับในวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่แต่ละแปลงสามไร่นะครับย้ำว่าเนื้อที่สามไร่ขายเหมาขายยกแปลงฟรีค่าโอนนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ถือเสียว่าเป็นของขวัญนะครับที่กำลังจะเข้าสู่ปีมะเมียหรือว่า ปีม้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการติดตามช่องของเรานะครับมาโดยตลอดทั้งปีแล้วก็ยังไม่ได้ เลือกซื้อนะครับก็ถือซะว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่เอาไว้พิจารณากันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิวเขาแหล่งชุมชนนะครับหรือว่าสาธารณูปโภคที่มาพร้อมแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นพื้นที่ที่พัฒนาได้นะครับไม่ว่าใครอยากจะปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรนะครับก็เหมาะเป็นอย่างมากเพราะว่าโดยสภาพของแปลงพื้นที่ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนั่นเองครับในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดิน ชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธาร ไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูนะครับในส่วนของแนวขอบเขตหรือว่าในส่วนของวิวเขาหลวงนะครับด้วยกันทั้งหมดสามแปลงนะครับย้ำว่าแต่ละแปลงนะครับจะมีเนื้อที่สามไร่นะครับแล้วก็มีหน้ากว้างเนี่ยนะครับโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็มีด้วยกันทั้งหมดสามแปลงนะครับแปลงละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งราคานี้ฟรีค่าโอนครับ ในตอนนี้ผมยืนอยู่บนทางสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะครับซึ่งผมก็จะมาจากในส่วนของตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับโดยประมาณหกกิโลนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับหรือว่าพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะเป็นอบต.หนองหลวงนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณโลครึ่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานนะครับสามารถที่จะต่อขอขยายนะครับเข้าไปใช้นะครับในส่วนของแปลงที่ดินได้ ที่ดินนะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับของถนนลาดยางซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูในส่วนของแปลงแรกกันก่อนในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราข้ามถนนกันไปนะครับ ส่วนทางหลวงตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางที่สามารถวิ่งไปในส่วนของอำเภอลาดยาวได้นะครับไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่นะพูดถึงนะครับแล้วก็มีในส่วนของห้าง โลตัสด้วยนะเป็นห้างโลตัสนะครับเป็นบิ๊กซีแล้วก็มีในส่วนของห้างสรรพสินค้านะครับ โรงหนังด้วยนะฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรายืนหยุดตรงนี้นิดนึงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดู สภาพนะครับในแปลงที่หนึ่งนะฮะแปลงที่หนึ่งนะครับก็จะมีหน้ากว้างติดทางสาธารณะนะครับโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ทางเนี่ยจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะฮะเป็นทางสาธารณะนะครับ ลักษณะของพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับเราก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับในส่วนของวิวเขาดาวเรืองนะครับแล้วก็เขาหลวงได้ซึ่งเขาหลวงเนี่ยเป็นอุทยานด้วยนะครับก็เป็นเขาที่ได้รับการดูแลนะฮะแล้วก็จะเป็นเขาที่มีขนาดใหญ่มีความยาวนะครับ ตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลสามารถมองเห็นได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ ตามสภาพตามสภาพพื้นที่นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับก็ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะ ในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงสักนิดนึงนะครับในส่วนของทางด้านวิวเขาหลวงนะครับก็จะอยู่ที่ โดยประมาณนะครับแปลงละความกว้างห้าสิบเมตรนะครับอันนั้นคือความกว้างในแต่ละแปลงนะครับซึ่งเขาหลวงจะอยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับ แล้วเราก็ไล่เรียงกันมานะฮะ ทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์หรือว่าบริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับในแต่ละแปลงเนี่ยก็จะมีหน้ากว้างโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรโดยประมาณต้องบอกว่าเท่าเท่ากันในแต่ละแปลงนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะครับสามารถถอยห่างออกมานะครับแล้วก็เก็บในส่วนของ วิวภูเขานะครับเอาไว้ได้ทั้งหมดได้อย่างชัดเจนนะครับเรากำลังจะเข้าสู่ปีมะเมียนะครับหรือว่าปีม้าเป็นปีแห่งการก้าวกระโดดนะครับก็อย่างที่บอกว่าเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับใครที่ ต้องการนะครับที่ดินนะฮะต้องการที่ดินเพื่อเป็นของขวัญนะครับ ปีใหม่นี้นะฮะให้กับครอบครัวนะครับก็ สามารถเลือกซื้อกันได้นะฮะ ในแปลงที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าได้สระด้วยนะครับได้สระนะฮะก็จะอยู่บริเวณริมแปลงนะครับ สระลูกนี้นะครับก็จะมีเนื้อที่เนี่ยโดยประมาณ เกือบเกือบสองงานนะครับก็กำลังดีนะครับกับเนื้อที่สามไร่มีสระสองงานนะครับก็สามารถที่ต้องบอกว่าเพียงพอนะครับกับการที่เราจะทำเกษตรนะฮะแล้วก็มายืนอยู่มุมนี้นะครับทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยตัวเล็กมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับวิวภูเขานะฮะกับเขาหลวงของเราเนี่ย สระน้ำมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับเข้าสู่ หน้าหนาวนะครับบรรยากาศลมพัดเย็นดีนะครับทำให้การรีวิวของเราเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะ วิดีโออาจจะยาวนะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศเราก็เดินกันไปดูกันไปนะครับแล้วก็บรรยาย กับสภาพพื้นที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ลักษณะของดินนะครับก็ต้องบอกว่าออกเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับฝั่งทางด้านแนวที่เราเดินกันอยู่เนี่ยจะเป็นทางด้านของทิศใต้ และก็ทางด้านของทิศใต้นะครับ เป็นท้องทุ่งนานะครับซึ่งในตอนที่เราถ่ายเนี่ยก็ มีข้าวสีเหลืองทองนะครับพร้อมที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับแต่ถ้า ลมพัดเนี่ยนะครับก็จะทำให้เวลาช่วงตอนเย็นเนี่ยมีบรรยากาศแล้วก็มีกลิ่นอายของดินนะครับแล้วก็กลิ่นของ ข้าวนะครับซึ่งผมโดยปกติแล้วเนี่ยก็เป็นการก็ชอบอยู่แล้วเนาะทำงานออกนอกพื้นที่นะครับก็ มีบรรยากาศแบบนี้เราก็จะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ ขายของสักนิดนึง เรามีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดสระถมดินนะครับหรือว่าปรับพื้นที่นะครับอาทิเช่นอย่างใครซื้อเนี่ยนะฮะ ถามว่าขุดโคกหนองนาได้ไหมนะครับเป็นคำถามที่เจอบ่อยขุดได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่ามีผลงานนะครับสามารถไปดูกันได้ มีบริการนะครับ ปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับซึ่งตรงนี้รายละเอียดก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้ใครชอบแบบไหนปลูกอย่างไรนะครับก็โทรเข้ามากันได้ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่แปลงที่สอง แปลงที่สองนะครับ ก็ยัง เก็บภาพ เขาหลวงเอาไว้ได้ทั้งหมดเช่นกันนะฮะ นี่เราก็เน้นนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นตามสภาพพื้นที่จริงกันอยู่นะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะมีสระน้ำนะครับที่อยู่ทางด้านบนนะครับสระน้ำที่อยู่ทางด้านบนเหนือแปลงที่ดินขึ้นไปนะครับก็โดยประมาณ หนึ่งกิโลนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศยามเย็นที่สามารถที่จะ ไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับออกกำลังกายสามารถทำได้ ห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้านะครับจะอยู่ที่สิบหกกิโลเมตรห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สามสิบห้ากิโล สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมถือว่าเป็นพื้นที่ที่สูงนะฮะ ปล่อยให้เช่านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ ทำบ้านสวนเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นแปลงที่เหมาะนะครับเพราะว่าขนาดแปลงพื้นที่เนี่ยสามไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยขุดสระนะครับแล้วก็ ปลูกไม้ยืนต้นนะครับหรือรวมไปถึง ปลูกผลไม้รากไม้นะครับรอบๆบริเวณบ้านเนี่ยนะครับถือว่าเพียงพอกับการทำการเกษตรนะฮะถือว่าเป็นเนื้อที่ที่หลายคนหลายท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามผมเป็นจำนวนมาก เพราะบางทีอ่ะ ไร่หนึ่งก็เล็กบางคนบอกนะ สองไร่นี่เกือบจะพอดีแล้ว สามไร่นี่ดีเลยนะครับจากประสบการณ์ที่เราขายแล้วก็ได้พูดคุยกับ ทางเจ้าของ เดินกันมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึง แปลงที่สามแล้วสินะพูดถึงนะครับโดยประมาณเราเดินมานี่ก็เกือบสองร้อยเมตรนะครับพอเป็นแปลงที่สามเนี่ยก็จะได้ชิดกับเขา ดาวเรืองนะครับซึ่งเขาดาวเรืองบริเวณทางหน้าของแปลงที่สาม ก็เป็นในส่วนของทางสาธารณะด้วยนะครับสามารถเข้าได้ อีกทางหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเอาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับบางคนบางท่านดูรีวิวเนี่ยมัน อาจจะกินเวลานะครับพลาดช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับเนื้อหาเนี่ยอาจจะขาดได้นะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนแค่แปลงที่หนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นสระน้ำนะครับแล้วก็ส่วนแปลงที่เหลือเนี่ยก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับต้องบอกว่าแต่ละแปลงเนี่ยมีหน้ากว้างเนี่ยโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตร เห็นไหมใครที่เป็น เอฟ ซี เขาหลวงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากติฝากชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอของเรามาถึงในตอนนี้นะครับก็เบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอีกนิดนึงครับ เรามาย้ำกันดีกว่า สามไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่สามไร่ขายเหมาขายยกแปลงนะครับฟรีค่าโอน หกแสนห้าหมื่น บาทกับที่ดินแบบนี้วิวเขาหลวงไม่ได้มีมาบ่อยๆในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ